สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ รายการล้านนามหานครมาปะกั๋นแหมแล้วนะครับ ทางสถานีโทรทัศน์ NBT แห่งนี้ เป็นประจ๋ำทุกวันศุกร์เวลาดีบ่าย 3 โมงเกิ่งถึง 4 โมงแลง วันนี้ครับผมมาเปิดรายการกั๋นตี้สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ครับ เพราะว่าวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ วันที่ 15 16 กันยายนนี้ เป็นวันดีวันมหามงคลตี้ทางสำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ จะมีการจัดประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวยครับ หมวดอักษรขอไข่งองูครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยรายละเอียดกับทางขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ครับ คุณชาญชัย กีฬาแปง ในการจัดประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวยครั้งนี้ครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ วันพรุ่งนี้แล้วนะครับเป็นวันดี
ครับผม
15 16 เป็นงานอะหยังครับหัวหน้าครับ
ครับ ครับ ก็พรุ่งนี้นะครับ กับวันนี้นะครับ 2 วันด้วยกัน ซึ่งตรงกับเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นการประมูลแผ่นป้ายทะเบียนเลขสวยครั้งที่ 10 นะครับ ของจังหวัดเชียงใหม่ หมวดอักษรขอไข่งองูนะครับ ซึ่งที่ผ่านมา 9 ครั้งของจังหวัดเชียงใหม่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ เฮาได้เงินเข้ากองทุน แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการประมูลครั้งนี้นะครับ ซึ่งเป็นครั้งที่ 10 อักษรขอไข่งองูเนี่ย ผมว่ามันมีอย่างตี้ดีนักๆ นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหมวดอักษรขอไข่งองูนะ ความหมายดีมากๆ นะครับ ก็คือความหมายก็คือขุมเงิน ขุมงาน บันดาลทรัพย์ตี้อยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับ และป๋ายบ่ปอนะครับ จากตี้ผมได้ไปอู้จ๋ากับนักโหราศาสตร์ตี้เป๋นคนจีนนะครับ เปิ้นว่าของอเนี่ยครับ ดีแต๊ๆ ครับ แปลว่าถ้าอ่านนะครับ ก็อ่านว่าขง
ขงสั้นๆ เนี่ยนะครับ
สั้นๆ อ่านว่าขงก็จะแปลว่าหัวมังกร
โอ้โห
นะครับ ก็จะหมายถึงก็จะทำความเรียกว่าเจริญรุ่งเรือง ความรุ่งโรจน์มาสู่คนที่เป็นเจ้าของป้าย นั่นก็คือความหมายส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะหมายถึงนักปราชญ์ของคนจีน ขงเบ้งนะฮะ ตี้เฮาฮู้จักกั๋นนะครับ และป๋ายบ่ปอนะ ในความหมายสั้นๆ ตี้จะอู้กั๋นก็คือขนเงินขนทองก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป๋นอย่างตี้เป๋นสิ่งตี้ดีมากๆ แค่อักษรนะครับ และนอกจากนั้นในส่วนของสำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ เฮาก็ได้ไปทำพิธีเสริมสิริมงคล
ครับผม
นะครับ ทั้งพิธีพุทธและพิธีพราหมณ์ พิธีพุทธก็ได้รับเมตตาจากท่านพระครูศีลสิริสังวรนะครับ หรือครูบาน้อยเตชะปัญโญ
ครับ
เจ้าอาวาสวัดศรีดอนมูลนะครับ ท่านก็ได้เมตตาเจริญน้ำพระพุทธมนต์ มีการอธิษฐานจิตนะครับ ซึ่งท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังของล้านนาเฮา
ล้านนาเลย
ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นพิธีพุทธ แล้วก็ในส่วนของพิธีพราหมณ์นะครับ ก็ได้มีการบวงสรวงนะครับ แผ่นป้ายทะเบียนเลขสวยเนี่ย ตี้สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
นะครับ โดยท่านมุนีพราหมณ์จากสำนักวัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับ เรียกว่าพิธีทั้งสองพิธีเฮาทำอย่างเรียกว่าดีที่สุดเลย ประมูลตั้งแต่ 9 โมงเจ๊าเป็นต้นไป จนถึงเวลาประมาณ 3-4 โมงแม่แลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของพิธีเปิดนะครับ เฮาได้รับเกียรติจากท่าน อธิบดีกรมการขนส่งทางบกท่านสมชัย สิริวัฒนโชคมาเป็นประธานเปิด แล้วก็ได้รับความกรุณาจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เฮาหม่อมหลวงปนัดดาดีสกุลคือกรุณามาเป็นเกียรติในการที่กล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมประมูลตลอดทั้งท่านผู้บริหารของกรมการขนส่งทางบกที่มาร่วมงานตัวอันนี้ก็ถือว่าจะเป็นงานยิ่งใหญ่แห่งงานหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่อยากกราบเรียนเชิญทุกท่านต้องบ่พลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้
ครับ
ต้องถือว่าเป็นโอกาสดีสำหรับคนที่มีรถคันแรกตามนโยบายของรัฐบาล